เมื่อหลายพันปีก่อนในอียิปต์โบราณขององค์ฟาโรห์เซติที่ 1 และเขาเนี่ยมีพี่ Imhotep ของเรานะครับเป็นนักบวชส่วนตัวนะครับ และมีสนมเอกชื่อว่าอนักสุนามูล หากแต่ว่าอนักสุนามูลกับ Imhotep เนี่ยได้แอบลักลอบคบกันนะครับ ซึ่งมีความผิดนะครับที่มายุ่งกับสนมเอกของฟาโรห์ สามารถโดนประหารได้เลยนะครับ ในวันนั้น Imhotep ได้เผลอทิ้งคราบร่องรอยไว้ที่แขนของอนักสุนามูลนะครับ แล้วองค์ฟาโรห์ก็เข้ามาแล้วจับได้ว่ามีคนมาแตะต้องกับสนมเอกของเขา พอความแตก Imhotep ก็ได้โผล่ออกมาและชักดาบขององค์ฟาโรห์มาไว้ที่ตัวเองนะครับ แล้วทั้งสองก็ได้ทำการสังหารฟาโรห์นะครับทำให้บรรดาสาวกของ Imhotep เนี่ยตกใจเป็นอย่างมากนะครับ หลังจากที่สังหารฟาโรห์เสร็จ และองครักษ์เมจายกำลังบุกเข้ามาในห้อง อนักสุนามูลก็ได้ขอให้ Imhotep หนีไปเพื่อที่ภายหลังจะได้กลับมาชุบชีวิตตน และเพื่อที่จะหนีความผิด อนักสุนามูลจึงได้ฆ่าตัวตาย และจบชีวิตไปในที่สุด Imhotep และสาวกก็ได้บุกไปยังฮามูนาตราเพื่อทำพิธีคืนชีพให้กับอนักสุนามูลนะครับ หากเป็นการท้าทายเทพเจ้า Imhotep ได้ขโมยคัมภีร์มรณะ เพื่อไปทำพิธีคืนชีพให้กับอนักสุนามูลนะครับ ในขณะที่ Imhotep กำลังทำพิธีให้เสร็จสมบูรณ์ เขาก็ถูกขัดขวางโดยนักรบเมจายขององค์ฟาโรห์นะครับ ตัว Imhotep และพวกจึงถูกนำไปทำเป็นมัมมี่ทั้งเป็นนะครับ ฉากนี้ดูแล้วน่ากลัวน่ากลัว บรรดาอัครสาวกของ Imhotep นะครับ ก็จะถูกทำเป็นมัมมี่และเอาไปฝังไว้ตามกำแพงของวิหารนะครับ ฝังทั้งเป็นนะครับ ย้ำว่าฝังทั้งเป็น แต่กับ Imhotep นั้นเขาถูกทัณฑ์ฮอมดายนะครับ ซึ่งเป็นคำสาปที่ร้ายแรงที่สุดในอียิปต์ เพราะไม่มีผู้ใดกล้าใช้นะครับ เขาจะถูกตัดลิ้นและถูกพันเป็นมัมมี่นะครับ หลังจากเขาถูกพันเป็นมัมมี่เสร็จ เขาจะถูกนำไปใส่โลง เพื่อจะถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ คือการเทแมลงสการับหรือแมลงกินเนื้อเนี่ยลงไปในโลงศพนะฮะเพื่อให้กัดกินไปตลอดกาลร่างของเขาจะอยู่ในโลงศพ2ชั้นนะครับ และถูกฝังไว้ใต้รูปปั้นอนูบิสของวิหารฮามูนาตรานะครับ จะไม่มีผู้ใดเข้ามาปลดปล่อยเขา เพราะเขาจะนำมาซึ่งสักโรคร้าย ฝูงแมลงกินเนื้อคน และมหันตภัยทั้ง10ของอียิปต์ ฮอมไดเป็นคำสาปที่ร้ายแรง เป็นคำสาปสำหรับผู้ที่ทำความผิดลบหลู่เทพเจ้า ขั้นตอนแรกเขาจะตัดลิ้นของผู้ที่โดนทัณฑ์นะครับ และถูกพันเป็นมัมมี่ หลังจากพันเสร็จ ผู้ถูกพันจะถูกนำไปใส่โลงศพ และเทสการับลงไปเพื่อกัดกินเป็นเวลาหลายปี พร้อมปิดผนึกฝาโลง พร้อมกับกุญแจไขล็อกเอาไว้ เพื่อให้ไม่มีผู้ใดมาเปิดได้ และฝังไว้ในหีบอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะนำโลงศพหินลงไปฝังใต้ฮามูนาตรา ภายใต้รูปสลักอนูบิสนะครับ ไฮไลท์สำคัญของหนังเรื่องนี้ก็คือแมลงสการับแมลงกินเนื้อ ในตอนที่พวกมันจำศีล พวกมันจะสร้างเปลือกสีทองน้ำเงินมาครอบคลุมร่างกายของพวกมันเอาไว้ ถ้ามันได้รับความกระทบกระเทือน มันก็จะออกมาจากเปลือก และเริ่มชอนไชเข้าไปยังด้านในของผู้เคราะห์ร้ายรายนั้น และกัดกินจากภายใน ในตอนที่พี่ Imhotep ของเราโดนเทสการับใส่ไปในโลงแล้วถูกปิดผนึกนั้น แมลงและ Imhotep ได้ผลัดกันกินกันอยู่ภายในนั้นเป็นเวลานานหลายทศวรรษ และก็คงกัดกินกันอยู่จนถึงณปัจจุบัน ดูท่าจะอร่อยนะ คณะสำรวจที่นำโดยอีวี่และจอห์นได้เดินทางมาถึงฮามูนัตรา พวกเขาก็ได้ออกสำรวจจนไปพบกับโลงของ Imhotep เข้า และได้ทำการเปิดโลงออก ศพของ Imhotep ได้เด้งออกมาในสภาพที่เน่าเปื่อยได้ไม่นาน ในขณะเดียวกันกลุ่มนักสำรวจอเมริกันก็ได้พบกับหีบที่บรรจุคัมภีร์มรณะ และโถคาโนปิกของอนักสุมูลเข้าเช่นกัน บนหีบได้จารึกเอาไว้ว่าผู้ใดที่เปิดหีบเขาจะถูกตามล่าและสูบเลือดเนื้อ แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรและหาว่าเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งสิ้น ด้วยความอยากรู้อยากเห็นของอีวี่ก็ได้อ่านอักขระในคัมภีร์มรณะเข้า จึงทำให้ Imhotep กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเริ่มออกตามล่าผู้ที่เปิดหีบทีละราย เพื่อที่จะกลับมามีพลังอำนาจอีกครั้งหนึ่ง มันก็ได้เริ่มออกตามล่าผู้ที่ร่วมกันเปิดหีบ เหยื่อรายแรกของมันก็คือเบอร์นาร์ดเบิร์นจากกลุ่มสำรวจอเมริกัน มันได้ควักลูกตากระชากลิ้นของเบอร์นาร์ดมาเป็นของมัน ในขณะเดียวกันลูกตาที่ได้มาไม่ค่อยดี และจังหวะประจวบเหมาะกับที่อีวี่หลงเข้ามา มันจึงเห็นอีวี่เป็นอนักสุมุนและพยายามเข้าไปจูบกับเธอ แต่ทันใดนั้นโอคาเนลก็ได้มาพบอีวี่เข้า และได้เป่าลูกซองทักทายไปหนึ่งที และตรงดิ่งกลับไคโร Imhotep ได้รับความช่วยเหลือจากเบนนี่เพื่อนชั่วของโอคาเนล เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน Imhotep จะไว้ชีวิตและมอบทรัพย์สมบัติให้เป็นรางวัล เพื่อให้นำพา Imhotep ไปหาโถคาโนปิก และเมื่อมันมาถึงมันก็ได้ปิดจ็อบแรกลงสำเร็จ และเริ่มกลับสู่สภาพมนุษย์ ในระหว่างที่มันกำลังตรงดิ่งเข้าไปหาอีวี่นั้น มันก็ได้เหลือบเห็นแมวในห้องและหวาดกลัวจนต้องหนีไป น้องออกจะน่ารัก แมวในโลกของภาพยนตร์เรื่อง The Mummy นั้นเปรียบเสมือนเป็นดั่งเทพ ผู้เฝ้ายมโลก แล้วมันจะกลัวแมวจนกว่ามันจะกลับมาเป็นมนุษย์ตามเดิม หลังจากนั้นมันก็ได้ตามเก็บเหยื่อทีละราย ที่อยู่ในห้องตอนเปิดหีบ และทุกครั้งที่มันดูดชีพ มันจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และกลับสู่สภาพมนุษย์ยิ่งขึ้น และมันยังมาพร้อมกับภัยพิบัติ ไม่ว่าจะเป็นฝนลูกเห็บไฟ น้ำที่เป็นเลือด ฝูงแมลงวัน Imhotep เนี่ยยังแย่งโถคาโนปิกและคัมภีร์มรณะมาจากหนึ่งในเหยื่อของมันด้วย และจัดการปล่อยแก๊สพิษ ให้ผู้คนเนี่ยเป็นโรคฝีดาษและพุทธราช พร้อมกับตกเป็นทาสของมัน และได้เข้าบุกโจมตีพิพิธภัณฑ์ไคโรที่ซึ่งพวกโอคเนลได้ใช้เป็นฐานที่มั่นอยู่ ในขณะที่กำลังหลบหนีแดเนียลเหยื่อรายสุดท้ายก็ได้พลัดตกลงมาจากรถ และถูก Imhotep ดูดชีพ ตอนนี้พลังของ Imhotep ได้พุ่งถึงจุดสูงสุด ตัวของ Imhotep นั้นอยู่ยงคงกระพันพร้อมยังสามารถควบคุมดิน และน้ำ และพลังจิตขั้นสูง ซึ่งไม่มีผู้ใดอาจต่อกรได้ ในตอนที่พวกของโอคเนลกำลังจะหาทางหนีออกจากกรุงไคโรที่ตกเป็นทาสของ
ก็ได้ถูกพวกชาวบ้าน
Imhotep ปิดล้อมเอาไว้ และเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน อีวีจึงยอมสละตนเองไปกับ Imhotep ที่ฮามูนัตราเพื่อทำพิธี หลังจากที่พวกโอโคเนลได้มาถึงฮามูนัตรา ในขณะที่พวกของโอโคเนลกำลังตามไปช่วยอีวีนั้น ก็ได้ผ่านห้องโถงที่ซึ่งเป็นที่เก็บทรัพย์สมบัติมากมายของแผ่นดินอียิปต์เอาไว้ ในระหว่างนั้น Imhotep ก็ได้จัดเตรียมพิธีเพื่อที่จะคืนชีพให้กับอนักซูโนมูล Imhotep ได้นำร่างของอนักซูโนมูลมาไว้ข้างของอีวีซึ่งอีวีฟื้นขึ้นมาและตกใจเป็นอย่างมาก แต่ก่อนที่ Imhotep จะทำพิธีสำเร็จ โจนาธานก็ได้นำคัมภีร์อามันราที่ได้มาจากรูปปั้นฮอรัสมาโชว์ยั่วโมโห Imhotep โอโคเนลก็ใช้จังหวะนั้นได้เข้าช่วยอีวีที่ถูกพันธนาการบนแท่นอยู่ โจนาธานจึงได้อ่านอักขระบนคัมภีร์อามันราและเชิญทหารมัมมี่ออกมา แต่ด้วยความที่โจนาธานแกะอักขระออกได้ไม่หมด Imhotep จึงสั่งให้ทหารมัมมี่ไปไล่ฆ่าโอคเนลเดียวกันร่างของอนักซูมูลก็ได้ไปไล่ฆ่าอีวีหลังจากที่โอโคเนลฟัดเหวี่ยงกับทหารมัมมี่อยู่นาน
ในขณะเดียวกัน
ในที่สุดโจนาธานก็สามารถแกะอักขระบนคัมภีร์อามันราออก และสั่งให้พวกทหารไปโจมตีอนักซูโนมูล เหล่าทหารมัมมี่ก็ได้ฆ่าอนักซูโนมูลตายเป็นรอบที่สอง เลยทำให้พี่ Imhotep ของเราเนี่ยโกรธมาก และตรงเข้าไปเล่นงานโอคาเนลนะครับ ก่อนที่ทันจะได้เขมือบหัวโอคาเนล อีวีก็ได้อัญเชิญเทพอนุบิสมาพรากวิญญาณของ Imhotep ไปทำให้ Imhotep นั้นสูญเสียความเป็นอมตะและพลังทั้งหมด กลับสู่เป็นคนธรรมดานะครับ ด้วยความที่พี่ Imhotep ของเราเนี่ยโมโหจัด ก็ได้พุ่งเข้าไปกะจะเล่นงานพี่โอคาเนลนะครับ แล้วก็โดนโอคาเนลแทงสาหัส ตัวของ Imhotep เนี่ยก็ได้ถอยหลังลงไปสู่แม่น้ำวิญญาณสีดำที่อยู่ด้านหลังนะครับ แล้วก็ค่อยย่อยสลายกลับกลายเป็นมัมมี่เหมือนเดิม แล้วก็ได้เอ่ยคำสุดท้ายไว้ว่า ความตายเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น สวัสดีครับ